วันนี้
อาการล่าสุดวันนี้ดีขึ้นมากเลยนะคะไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะคะเพราะว่าได้รับทำการฟอกไตแล้วพอฟอกไตแล้วเนี่ยสารพิษต่างๆสารที่มันแบบว่า สิ่ง เขาเรียกว่าของเสียในร่างกายมันก็ถูกถ่ายเลือดออกไปนะฮะตั้งแต่นำฟอกไตมาได้10
ของเสีย
กว่าครั้งมันเนี่ยก็แข็งแรงขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะค่ะ
การกลับมาครั้งนี้เราแข็งแรง เต็มร้อยไหมแม่ ร่างกายเรา
เกือบเกือบเต็มร้อยเกือบเกือบเต็มร้อยค่ะเกือบเต็มร้อยแล้วก็หวังว่าพอหลังจากได้รับการฟอกไตแล้วก็อาการก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
กำลังใจเยอะไหมคะที่ผ่านมาเพื่อน
งงมากแล้วก็เซอร์ไพรส์มากกับกำลังใจที่เพื่อนๆแล้วก็FC นะคะที่ช่วยกันส่งกำลังใจจากคอนเสิร์ตให้นะคะก็มาหลังจากฟื้นตัวออกมาจากห้อง ICU เนี่ย ก็งงมากแล้วก็เซอร์ไพรส์มากเลยที่แบบนึกไม่ถึงเลยว่าจะมีคน เป็นห่วงเราแล้วก็รักเราแล้วคิดถึงเราขนาดนี้
เบื้องต้นตอนนี้ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
คือแบบ สิ่งที่ดูแลเป็นพิเศษก็คือต้องไปฟอกไตให้เป็นประจำทุกครั้ง ทุกอาทิตย์นะคะอาทิตย์ละ2 ครั้งทุกวันอังคารกับวันศุกร์ครั้งละ4 ชั่วโมงค่ะ ถ้าไม่ฟอกก็คงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้
พี่มัมครับย้อนกลับไปตอนที่เราป่วยเป็นโรคไตทำไมเราถึงไม่เข้ากระบวนการการรักษา
พี่กลัว บอกตรงๆเลยว่าพอรู้เป็นโรคไตแล้วเนี่ยหมอก็เลยหมอที่ศิริราชพี่ไป admit ที่ศิริราชก่อนเนี่ยเขาก็บอกว่า คุณมัมต้องฟอกไตนะพี่ก็กลัวร้องไห้เลยเพราะว่าพี่คิดว่าการฟอกไตเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวแล้วก็กลัวว่าจะกลับมาร้องเพลงไม่ได้ ก็เลยหนีจากศิริราช มารักษาตัวเองไม่ยอมไปฟอก คือเลิกติดต่อกับศิริราชเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มารักษาตัวเองด้วยการคุมอาหาร พยายามทำแล้วมันก็
ไม่ดี
ไม่ดีขึ้นทำไม่ได้แล้วนี้ของเสียมันก็มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันที่พี่ไตวายวันที่พี่หายใจไม่ออกน้ำท่วมปอด วันนั้นเลยพี่ถึงตัดสินใจโทรหาเพื่อนแล้วก็โทรหาเพื่อนแล้วเพื่อนเรียกรถกู้ภัยมารับไปโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
แต่ในระยะเวลาที่รักษามาค่อนข้างเป็นปีเราใช้ชีวิตยังไงนอกจากกินคลีนนอกจากแบบ
โอ้ยใช้ชีวิตแบบว่า จริงๆแล้วเนี่ยพี่จะเจ็บแล้วก็ปวด ร่างกายข้างในอักเสบมากเจ็บอยู่ตลอดเวลาแต่พี่ไม่บอกใคร พี่เก็บไว้คนเดียวจน กะว่าจนกว่ามันจะทนไม่ได้อะ แล้ววันนั้นก็มาถึงวันที่พี่ทนไม่ได้จริงๆวันที่น้ำท่วมปอดหายใจไม่ออก
แต่ว่าพี่มัมก็ไม่ได้บอกใครเลยว่าเรา
พี่ไม่บอกใครเลย
เพราะว่า
หนึ่ง พี่ตอนที่พี่ประสบปัญหาอยู่นะพี่ก็ทำพี่คิดไม่ออกว่าพี่จะทำยังไงต่อไปกับชีวิตดี จริงๆพี่เคยคิดว่ามันจะเป็นอะไรก็เป็นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยกะว่าจะอย่างนั้น แต่มันก็พอถึงเวลาวันนั้นมันมาถึงจริงๆแล้วพี่ก็โทรหาเพื่อนเพราะทนไม่ไหวจริงๆพี่ยังไม่อยากไปพอถึงเวลาที่มันจะไปอ่ะวันนั้น50-50พี่แบบ อึดอัดมากคนหายใจไม่ออกเหมือนคนจมน้ำอ่ะ
วินาที50-50มันทรมานแค่ไหนพี่มา
พอพี่ไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยพี่ช็อกไปแล้วก่อนที่ถึงห้อง ICU พี่ช็อกไปก่อนแล้วแต่ว่า พี่สะใภ้มาเล่าให้ฟังว่า คุยกับหมอหมอบอกวิกฤตมากมา50-50แล้วก็ หมอจะเจาะคอเลยหมอจะเจาะคอ พี่ชายพี่ก็บอกไม่ให้เจาะเพราะว่ากลัวว่า พี่มัมจะร้องเพลงไม่ได้อย่างเงี้ยฮะ ก็ไม่ได้เจาะแต่หมอก็บอกว่าถ้าเกิดไม่เจาะเนี่ยก็อาจจะช็อกนะหรือไม่ก็50-50เนี่ยก็ วัดกันนะฮะวัดกัน แล้วก็พี่ก็สลบไปเลยตั้งแต่ในห้องไอซียูพี่ไม่รู้ตัวเลย มารู้ตัวอีกทีก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีก็ มีเครื่องช่วยหายใจอยู่ในนี้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ พูดไม่ได้
แสดงว่าตอนนั้นที่มีเครื่องช่วยหายใจแต่ว่าเรายังมีสติอยู่สติเรากลับมา
ใช่ค่ะ พี่ตอนที่พี่หลับไปเนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่เคลิ้มไปพี่มีความสุขมากเนี่ย พี่หลับไปแล้วนะ
อ่า
พี่รู้สึกว่าพี่หลับไปประมาณ10 นาทีได้ แต่พอพี่สะดุ้งตื่นขึ้นมาเนี่ยหมอบอกว่าคุณหลับไป3 ชั่วโมง ค่ะ
พี่มัมคิดไหมตอนที่เราเข้า ICU ที่มันเกิดวิกฤตขนาดนั้นคิดว่าขอโทษนะครับว่าเราจะ
กลับมาไหม
กลับมาเป็นมัมลาโคนิคได้ไหม
พี่คิดไหมเหรอ พี่คิดว่า โอกาสตุยเยอะอะโอกาสเสียมากมากกว่าแต่ว่า ไอตอนที่พี่หลับไปเนี่ยพี่ไม่รู้ว่าพี่หลับไปเนี่ยพี่หลับจริงๆหรือพี่หมดสติไปหรือพี่หมดลมหายใจไปแล้ว ก็ปั๊มขึ้นมาเลยก็ไม่ทราบอ่ะ แล้วก็มาก็เครื่องช่วยหายใจอยู่ในคอแล้วก็อยู่ใน ICU แล้ว
เพราะระหว่างที่เราอยู่ใน ICU หลายคนก็ดูด้วยอาการมันค่อนข้างที่จะหนักทางหัวใจวายวิกฤตน้ำท่วมปอด
ใช่
สุดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็มีหลายอาการมากแล้วก็มาตรวจพบตับไวรัสตับอักเสบซี อีกที่ต้องรักษาต่อไปแล้วก็ ระบบหายใจ ผิดปกติ อาจจะต้องมีการทำบอลลูนในอนาคตต่อไปนะครับก็ต้องตรวจหัวใจด้วยว่าเส้นเลือดหัวใจตีบหรือเปล่าเพราะว่าพี่เคยเป็นสโตรกมาก่อนครั้งที่แล้วที่ภูเก็ตนะ แล้วมันก็โยงใยไปถึงตอนนี้พี่ก็ อาการมันดีขึ้นหมายถึงว่าแต่ว่ามันจะมีถ้าอยู่เป็นนานๆถ้าเกิดทั้งวันเนี่ยมันจะเริ่มมีตึงคอบ่าไหล่
เอาปวดหลังครับ
ปวดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ที่มาพอเราได้กลับมาเป็นมัมลาโคนิควันนี้เราได้บอกตัวเองยังไงบ้างครับ
สิ่งที่พี่คิดไว้ว่าที่ได้กลับมาทุกวันนี้ต้องขอบคุณ ต้องขอบคุณจากกำลังใจทุกๆฝ่ายทั้งจาก FC แล้วก็จากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการที่เป็นนักร้องนักแสดงด้วยกันนะครับที่ช่วยเหลือมัมขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกไว้ว่า บอกตัวเองว่าต่อไปนี้ก็คือเราได้ชีวิตใหม่แล้วเนี่ยเราเกิดเหมือนกับได้เกิดใหม่ได้ฟอกไตได้กลับ มาอีกครั้งหนึ่ง ก็คิดว่าครั้งนี้ถ้าเกิดถ้าเราไม่รักตัวเองก็ คงจะไม่มีใครมารักตัวเองเท่าเราอีกแล้ว สิ่งที่คิดไว้คือต้องรักตัวเองให้มากๆแล้วก็จะไม่ดื้อกับหมออีกแล้ว
อ่า
ค่ะ
ตรงนี้แหละครับพี่
เสียงพี่มัมแบบ
กลับมา
ร้องเพลง
70% ยังไม่เต็มร้อยค่ะยังไม่เต็มร้อย
แต่พอกลับมาครั้งนี้มันดูสดใสขึ้นมันดูแข็งแรงและพูดชัดขึ้น
ใช่เพราะว่ามันของเสียมันออกไง
อ๋อ
พอที่ผ่านมานี่คือตะกุกตะกัก
ก็คือแม่ของเสียแม่
ของเสียอยู่ข้างในเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบ โรคไตอะนะมันไม่ขับมันไม่
เออ
ไม่เอาของเสียออก
มันว่าไตมันเสื่อมอ่ะมันทำการแบบมันไม่ขับพิษออกมาอย่างเงี้ย พวกอะไรที่มันเสียๆก็อยู่ในตัวเยอะแล้วพี่ก็เก็บไว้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 จนทั้ง พี่กล่าวว่าถึงวันนั้นอาจถ้ามันจะเป็นอะไรก็เป็นอ่ะแต่พอถึงเวลาที่มันถึงวันนั้นจริงๆแล้วพี่ทนไม่ไหว
เออ
พี่ต้องโทรบอกเพื่อนแล้วก็ต้องไปโรงพยาบาล
เออ
อาการน้ำท่วมปอดนี่ทรมานมากนะครับ
เออ
ทรมานมากจริงๆนอนไม่ได้
ที่มันรู้สึกว่าเราผ่าน
นั่งหลับ
จุดหลายจุดของชีวิตมาแล้วในทั้งสโตรกน้ำท่วมปอดไตวาย
ใจวาย
แล้ววันนี้มันก็ยังกลับมา
หลายๆคนบอกพี่บางแมวก็ชีวิต แต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเป็นแมวหรอกนะคะเพราะว่า
ชีวิตเดียวก็เหนื่อยแล้ว
ชีวิตเดียวก็เหนื่อยแล้วโอ้
ใช่ ใช่ค่ะ
เพื่อนๆว่ายังไงบ้างเพราะเพื่อนๆบอกว่าเราค่อนข้างดื้อ
เพื่อนดีใจมากเพื่อนดีใจมากที่กลับมาได้กลับมาแข็งแรงแล้วก็เพื่อนๆแบบ
ค่ะ
เพื่อนที่แบบเราไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจออย่างเงี้ยเพื่อนสมัยเรียนนำศิลป์
ค่ะ
เพื่อนนักเรียนด้วยกันมาเยี่ยมแล้วก็แบบว่าทุกคนมาเยี่ยมหมดเลยอ่ะแบบ เป็นห่วงมากทุกคนตกใจมากช็อกมากกับข่าวที่ได้รับมา
กับเพื่อนบอกว่าให้ เราค่อนข้างที่จะดื้อค่อนข้างที่จะ
ให้เลิกดื้อ
ใช่เพื่อนบอกให้เลิกดื้อนะให้รักตัวเองนะเพื่อนเพื่อนรักทุกคนนะอย่าทำตัวอย่างนี้อีกนะถ้าทำแล้วเพื่อนจะไม่รักอีกต่อไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่วันนี้พี่มัมรู้สึกไงว่าหลายคนเป็นห่วงเราตอนที่เราเข้าไอซียู
รักพี่มัมเยอะอะไร
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตคนเดียวอยู่คนเดียวแล้วก็ไป่คนเดียวแต่ณวันนี้ทุกคนห่วงและทุกคนร่วม
ใช แฟน
ร่วมกันดูแลด้วย
เรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่มันแสดงออกมาเป็นมาขนาดนี้
ก็มันไม่รู้จะพูดยังไงนะคะมันตอบแทนยังไงก็ อย่างพี่ตุ๊กวิยดาที่จัดคอนเสิร์ตให้เนี่ยพี่ตุ๊กบอกว่าบอกพี่ตุ๊กขอบคุณมากเลยนะมันเซอร์ไพรส์มากแล้วก็ขนลุกมากแล้วก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงสำหรับเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็แฟนคลับทุกคนที่ ช่วยกัน ระดมทุนมาให้ในงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ได้ประมาณ ร่วมล้านค่ะล้านหนึ่งพอดีล้านกว่าเงี้ยแล้วก็พี่ตู้บอกว่าแกไม่ต้องขอบคุณแกไม่ต้องแกขอบคุณได้แต่แกไม่ต้องตอบแทนฉันหรอกถึงเวลาฉัน เป็นบ้าแกจัดให้ฉันด้วยแล้วกัน พี่ตุ๊กบอก
อาจารย์นี้ให้สัญญากับเพื่อนๆกับคนที่รักเรายังไงบ้างว่าเราจะใช้ชีวิตยังไง
เราจะเปลี่ยนชีวิต
มาแล้วมา
ต่อไปนี้นะฮะ ตัวมัมเองก็ รู้แล้วถึง ความเป็นห่วงเป็นใยของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการแล้วก็แฟนคลับทุกคนนะคะมัมสัญญาว่ามัมจะรักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเอง ชีวิตนี้คาดว่าจะเกิดได้ครั้งเดียวแล้วก็ชีวิตจะเป็นครั้งสุดท้ายเลยค่ะที่จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะดูแลตัวเองแล้วก็จะฟอกไตจะไปหาหมอตามนัดทุกวันทุกครั้งเป๊ะๆๆๆเพื่อความอยู่รอดของชีวิต ของเราเองแล้วก็ อนาคตของเรา
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณพี่มัม
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ับ
พี่มัมสุดย
ค่ะ
ดีใจพี่มัมกลับมาแล้ว
อด
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ได้พี่มัมเก่งมาก
พี่มัมเก่งมาก